ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็น เวลา 6:30 เช้าวันอาทิตย์ที่ 25 ครับธันวาคม ช่วงนี้อยู่ที่ม่อนภูหนาวครับ ช่วงเช้าบรรยากาศนะครับ ก็ประมาณ 13 องศานะครับ มีหมอกลงพอสมควรครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ ลมหนาวครับ แรงนะครับลมหนาวแรง ลมแรงครับ หนาวครับ บรรยากาศของม่อนต่างๆนะครับ อยู่ในม่อนแจ่มนี้